ค่ายญี่ปุ่นเตรียมเจอศึกหนักเมื่อ saic ผู้ผลิตยานยนต์รายใหญ่ระดับโลกเตรียมจับมือกับผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ระดับโลกอย่าง catl เพื่อผลิตรถยนต์ที่รองรับการสลับแบตเตอรี่อย่าง Suv อาร์ เซเว่น แบรนด์ Rising Auto ในเครือ saic เร็วๆนี้ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าค่ายจีนนะครับกำลังปฏิวัติรูปแบบการชาร์จแบบใหม่นะครับเรียกได้ว่าเป็นระดับโลกเลยนะครับหนีการแข่งขันอย่างสิ้นเชิงโดยมุ่งสู่การสลับแบตเตอรี่แทนการชาร์จนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วกว่าการเสียบชาร์จเข้าตู้ชาร์จในรถยนต์รุ่นต่อไปในอนาคตข้างหน้าโดยผู้เล่นหลักอย่าง catl นะครับผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ระดับโลกนะครับกำลังกำหนดมาตรฐานใหม่เทคโนโลยีแบตเตอรี่โฉมใหม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้ในหลายๆค่ายให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการนำเสนอทางเลือกที่ดีแล้วก็สะดวกรวดเร็วให้กับผู้บริโภคทั้งในประเทศและก็ทั่วโลกเองและอาจจะมีแนวโน้มส่งผลกระทบต่อค่ายรถยนต์ไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยีตามไม่ทันอาจจะเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมการแข่งขันไปอย่างสิ้นเชิงในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าให้มีการต่อสู้ที่ยากมากขึ้นอีกด้วยการพัฒนาระบบการสลับแบตเตอรี่หรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่จากเดิมเป็นการชาร์จที่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความท้าทายใหม่เป็นความท้าทายไม่น้อยเลยกับค่าย catl และค่าย เอ็ม จี ที่ใช้เทคโนโลยี Choco เอส อี บี ของ catl ความร่วมมือของทั้งสองค่ายนี้นะครับจะพลิกโฉมประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการแข่งขันให้ดุเดือดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจากการเติมพลังงานไฟฟ้าด้วยการชาร์จมาเป็นการสลับแบตเตอรี่นั่นเองและเป็นการเปลี่ยนทิศทางการพัฒนาเครือข่ายสถานีชาร์จแบตเตอรี่ของค่าย saic นะครับที่ยังไม่ประสบความสำเร็จให้ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านี้ก็เป็นได้ทั้งสองบริษัทนี้นะครับได้วางโครงการที่จะพัฒนาติดตั้งจุดสลับแบตเตอรี่ให้มีมากขึ้นออกไปในทุกพื้นที่อย่างกว้างขวางในอนาคตโดย catl นะครับตั้งเป้าหมายจะติดตั้งสถานีสลับแบตเตอรี่นะครับให้ได้มากกว่า หนึ่งพัน สถานีภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้และจะติดตั้งจุดสลับแบตเตอรี่นะครับมากกว่า สามหมื่น สถานีในอนาคตระยะยาวอีกด้วยทั้งนี้แบรนด์ดังกล่าวอย่าง Rising Auto นะครับซึ่งมียอดขายไม่ค่อยสู้ดีอยู่แล้วนะครับได้ทำการควบรวมกิจการกับ Roewe Auto เครือของ saic Passenger Vehicle นะครับในเดือนตุลาคมปีที่แล้วก็ได้ปรับตัวเข้ามาร่วมโครงการนี้อีกด้วยซึ่งทั้งสองบริษัทนี้นะครับได้ลงนามข้อตกลงหน้าบริษัทณสำนักงานใหญ่ของบริษัท catl ในเมืองหนิงเต๋อมณฑลฝูเจี้ยนโดยมีหวังเสี่ยวชู่ประธาน saic แล้วก็โรบินเชงประธาน catl นะครับร่วมเป็นสักขีพยานอีกด้วยโอ้ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างใหญ่เลยครับเปลี่ยนจากการชาร์จเนี่ยไปเป็นสลับแบตเตอรี่โอ้โหปิดข้อกังวลที่เรียกได้ว่าแบบว่าบางคนอาจจะมีทุนน้อยแต่อยากได้รถที่มีสมรรถนะการชาร์จ ดี ซี Fast Charge สูงๆกำลังไฟวัตต์สูงๆกิโลวัตต์สูงๆเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับก็แค่สลับแบตเตอรี่เนี่ยโอ้โหยังไงก็รอคอยติดตามว่าจะเข้ามาติดตั้งในประเทศไทยเมื่อเดือนไหนปีไหนเท่านั้นเองนะครับทุกท่านโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมอเล็กธนาวุฒิสสันก็ขอมาแบ่งปันข่าวสารข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับแล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak.